เวลาที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายเผด็จการเขาอ่อนกำลังลงถึงที่สุดแล้วไม่มีห้วงเวลาไหนดีกว่านี้ที่พวกเราจะร่วมแสดงพลังกันอย่างพร้อมเพรียงกาก้าวไกลให้ถล่มทลายคำตอบสุดท้ายก้าวไกลทั้งแผ่นดินครับคำตอบสุดท้ายก้าวไกลทั้งแผ่นดินเพื่อให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตกาก้าวไกลทั้งแผ่นดินและประเทศไทยไม่เหมือนเดิมครับขอบพระคุณครับสสซึ่งเป็นคนธรรมดาอย่างที่มีอยู่ในพรรคก้าวไกลนี่นะครับขอความกรุณาพี่น้องช่วยกันเลือกให้ถล่มทลายไม่ต้องกังวลครับสองใบกาทั้งสองใบ มันไม่มีหรอกครับคะแนนตกน้ำไม่มีคะแนนตกน้ำครับถ้าพี่น้องทั้งสองเขตที่มุกดาหารเขตหนึ่งกาสุพจน์สุอริยพงศ์หมายเลขเจ็ดให้ถล่มทลายคะแนนมันก็ไม่ตกน้ำครับมันก็จะไปเติมน้ำที่ชื่อว่าก้าวไกลให้สุพจน์ได้เป็นสส ถ้าพี่น้องเขตที่สองกาก้าวไกลให้ถล่มทลายกาณกรชารีพันธ์หมายเลขห้าให้ถล่มทลายมันก็ไม่มีคะแนนตกน้ำครับมีแต่คะแนนเติมน้ำเติมน้ำก้าวไกลให้เต็มแก้วให้ณกรได้เป็นสสครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับอีกไม่กี่วันจะถึงเวลาหย่อนบัตรแล้วครับพวกเราต้องยืนยันกับพี่น้องจริงๆครับว่าช่วงเวลานี้เป็นเป็นแชมป์เก่าหลายสมัยแล้วงวดนี้พี่น้องลองเปลี่ยนครับให้ผู้ท้าชิงแบบเราขึ้นไปเป็นแชมป์บ้างครับ ขอโอกาสดูสักครั้งครับพรรคการเมืองมีหลากหลายพรรคมากกว่าเดิม สมัยตอนเลือกตั้งปีห้าสี่ทุกคนรวมพลังกันครับไปกากบาทเลือกพรรคการเมืองเดียวกันเพื่อแสดงออกว่านี่คือสัญลักษณ์ของการไม่เห็นด้วยการต่อต้านการยึดอำนาจการสลายการชุมนุมปีห้าสามเรารวมพลังกันไปเลือกครับโดยไม่ดูแม้กระทั่งด้วยซ้ำครับว่าใครจะเป็นผู้สมัครสสเพราะต้องการแสดงออกให้เป็นเอกภาพผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นที่ไปกากบาทแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ปีหกหกครับพี่น้อง ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้ว พรรคการเมืองมีหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมแล้วพรรคการเมืองที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐประหารเผด็จการทหารกับสามปอเนี่ยมีหลากหลายพรรคมากขึ้นแล้วครับแล้วแต่ละพรรคก็ไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าพี่น้องเห็นดี เราต้องคุมสำนักงบประมาณ ต้องคุมกระทรวงการคลัง ต้องคุมหลากหลายกระทรวงครับ ถึงจะทำเรื่องนี้ได้สำเร็จ นี่จึงเป็นที่มาครับว่าวันนี้พรรคก้าวไกลคิดใหญ่ฝันใหญ่แล้ว ถ้าจะเอานโยบายดีๆเหล่านี้ไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ไปเปลี่ยนแปลงประเทศเรา เราต้องเป็นที่หนึ่ง ต้องเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ต้องคุมกระทรวงสำคัญสำคัญครับ นโยบายอื่นๆอีกเช่นอะไรครับ ปฏิรูปกองทัพให้รับให้ทหารมาอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน นโยบายการลบล้างผลพวงรัฐประหาร เอาคนยึดอำนาจไปดำเนินคดีเข้าคุกต่อไปจะได้ไม่มีการยึดอำนาจอีกในประเทศไทย การกระจายอำนาจเอามาสู่ท้องถิ่น หยุดการรวมศูนย์ที่ส่วนที่ส่วนกลางเอามาให้ที่ท้องถิ่นเขา การทลายทุนผูก